ข้อคิดจากหนังสือ เทคนิคหลอกสมองให้เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ 1. ตัวเราในตอนนี้เป็นผลลัพธ์จากอดีตที่เราทำสั่งสมมา 2. หากเปลี่ยนกิจวัตร ตัวเราก็จะเปลี่ยนไปด้วย เพียงเริ่มทำจากสิ่งเล็กๆ เช่น คุณอยากอ่านหนังสือเพื่อพัฒนาตัวเอง ก็แค่เริ่มจากอ่าน 2-3 หน้าต่อวันก็ได้ สิ่งเล็กๆเหล่านี้จะเปลี่ยนเราไปทีละนิด 3. ทันทีที่คุณคิดเปลี่ยนชีวิตตัวเอง ชีวิตคุณก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว 4. บางเรื่องในอดีตเราอาจจะทำไม่ได้ แต่อย่าเพิ่งให้ความทรงจำเหล่านั้นมาบั่นทอน ลองทำอีกครั้งดูก่อน ได้ไม่ได้ค่อยว่ากัน 5. หากอยากเลิกกิจวัตรแย่ๆ ต้องออกห่างจากสิ่งที่ทำให้เราเป็นคนแบบนั้น เช่น ถ้าอยากลดน้ำหนัก เวลาไปห้างก็พยายามเดินให้ห่างจากชั้นขนม 6. เรื่องที่ทำให้เราพัฒนาตัวเอง ก็เป็นเรื่องที่คนทั่วไปก็ทำได้ อย่างเช่นการอ่านหนังสือ จดบันทึก เพียงแต่เราต้องทำให้ต่อเนื่องเท่านั้นเอง 7. หากเราวาดภาพตัวเอง ตอนทำเป้าหมายสำเร็จเอาไว้อย่างชัดเจน จะช่วยเพิ่มแรงฮึดให้กับตัวเองได้ 8. ให้เขียนเรื่องที่ดีและไม่ดีของคุณออกมา แล้วเราจะรู้ว่าต้องแก้ไขอะไรเพื่อให้ไปถึงจุดหมาย 9. การตอบตัวเองให้ได้ว่าทำไปเพื่ออะไร คือพลังเคลื่อนให้เราทำกิจวัตรได้อย่างต่อเนื่อง 10. มนุษย์พยายามได้มากขึ้นอีกหลายเท่า หากเราตั้งเป้าหมายเพื่อคนอื่น 11. พยายามพูดเสมอว่าฉันทำได้ออกมาเลย แม้จะไม่ได้รู้สึกแบบนั้นก็ตาม แต่อีกเดี๋ยวสมองจะเชื่อว่าคุณจะทำได้จริงๆ 12. เขียนเรื่องสนุก เรื่องดีใจ ความสุขในแต่ละวันออกมา จะช่วยให้เราเห็นแง่ดีในชีวิตมากขึ้น 13. จงพูดขอบคุณให้ติดปาก แล้วสิ่งดีๆจะมาหาคุณเอง ขอบคุณครับ